สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ บ่าวไกรศร Channel ครับ วันนี้มาเยี่ยมชมทีมงานปิ่นรุ่งเรือง1ครับ ถมสระครับ นี่ครับ ผมมาไม่ทันช็อตเด็ดครับ อยู่กับเจ้า KUBOTA L47 ครับ รถดำวิ่งสามคัน แต่อีกคันหนึ่งกลับบ้านแล้วครับ นี่ครับ ถมสระครับ ผมไม่ได้ไปบ่อครับ บ่ออยู่ตรงอีกฝั่ง ฝั่งป่าทางนู้นครับ นะครับ ดูรถไถครับ รถดำยังไม่มาครับ อย่างแรงครับ รอดูรถดำครับ มาแล้วครับ รถดำ ทีมงานปิ่นรุ่งเรือง1ครับ นี่ครับ <laughs> เสี่ยบางครับคันนี้ สี่สูบครับ ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ครับ ครับ เนิร์ดๆ ครับ เหยียบ เหยียบ เหยียบ
สามลบมาลงกระบอกเดียว
เททีละครึ่งครับ จะได้ไมาหนักรถไถครับ เนินๆบวมๆครับ นี่ครับ ทางค่อนข้างโหดครับ ทีมงานปิ่นรุ่งเรือง1ครับ รถแมคโครเป็นเจ้าโกเบ SK 120ครับ โอ้ เอาอีกแล้ว มิดล้อครับ ใหม่แล้วหนึ่งคันครับ ดึงดึงดึง
นั่นแหละลูกจะบอกเก้า
มีแต่รถแรงๆครับ
ว่าญาติจะได้เดิน
ช็อตเด็ดครับ มิดล้อเลยครับ อันตรายครับทำงานหน้านี้ครับ นี่ครับ ขึ้นอยู่ดอกรถเบา รถเบา พอดีได้ช็อตเด็ดเลย ไป ดำดำดำ ลงไหมลงไหมฝาท้ายมันบ่อาให้ฝาท้ายอากว่านี้จักหน่อยก่อน
เอารถหนักดึงมันจะบ่ขึ้นบ่
บ่รถจับมันสิลงพ้นมันสิอยู่อีก
เพราะเขาแต่หัวไปพูดแล้วดึงออกพูดแล้วสิ เขาจะไปกาโก้ท่านละเอาหัวเอาถอยมานั่น
และ บ่โดน
เอารถดึงเอาไปยัง
ไปดึงฝาท้ายอันออกจากหน่อยอ้น ดึงฝาท้ายออกจากหน่อยแล้วให้มันยันแล้วก็ดึงซ้อยกันใส่เกียร์ไปเลยฮะนะแล้วมันสิฟรี ดำดำดำ พออ้นไปเลยไปเลยเออ
เอาไปไหว ไหวมันจะขึ้นกว่า ต้องเอาไม้เอาบ่ได้บ่ได้
เออเอาไม้ห้อง เอาไม้ห้องก่อนอ่ะไอ้บ้างเดี๋ยว เอาไม้ห้องก่อนฝาท้ายมันยิกลงเต็ก ล้อมันยึกจักหน่อยมันก็หันหน้ามันก็ขึ้นดอก ลงดำ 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 นี่แหละครับ อาชีพรถดำ อาชีพรถแมคโครครับ เข้าหน้าฝนแล้วลำบากครับ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทครับ ลุงใต้ เอามาห้องข้างนี้เลยลุงใต้ เออ บ่ต้องเอาแฮงปานใดเด้ออ้นเด้อ รถเหลือสองคันครับ มีแต่เจ้าคุณปู่ทั้งนั้นครับ ต้องเอาไม้อีกอันนึงมาซ้อนมันอีก ลุงใต้เอ้ย มิดล้อเลยครับ งานนี้ นี่ครับ คุงแบตเตอรี่เลยครับ เอาขึ้น ขึ้นมาดิ <laughs> มีแต่เจ้าคุณปู่วิ่งด้วยกันครับ ดำจากต่ำเนาะ ดำบ่สั่น บ่ขึ้นได้บ้างเลย มันแล้วจะเอาไม้เป๊ะนะ ยิกใส่เนาะ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ